โอ้คือมาพอนะครับเมืองดานังนะครับเนอะ นะครับงามขนาดนักนะนี่นะงาม พายุเริ่มจางหายแล้วนะนี่เมืองดานังนะครับเนอะนี่นะ งามขนาดนักเนอะเดี๋ยวผมจะพอ เอา พอแล้ว นักท่องเที่ยวมาแอลขนาดนักนะนี่พอแล้วครับดิ เอ่อเท่าภาพแต่ละภาพงามขนาดนักเนอะ เอาละ เปิดถ่ายได้เลยนะโอ้ พอต้นไม้ต้นตอกนะครับเด้อพอนี้นะ เมืองดานังก็จื้ออย่างนั้นนะพอสิงโตตึก ตาม งามขนาดนักนะโอ้นี่นะครับเมืองดานังถ้าไป ได้มาแอลก็มาแอลเนอะนะครับ งามแต่งามมาเนี่ยมุมนี้ก็เหมาะเลยเนี่ย ครับ พอไม่แคระนะครับ ในแค่นี้ อ๋อเอาละครับ มีพระพุทธรูปอยู่ นักท่องเที่ยวก็จะมาเนี่ยแขวนน้อยนะครับวันนี้จกได้น้อย ฝน หยุดตกละนะครับเนี่ยมาพอเนาะ เมืองดานังนะครับไผ่มาแอลก็มาแอลเนี่ยผมกำลังมาครั้งแรกในชีวิตนะ เคยหู้เคยหันนี่ตีอย่างหู้นะถ้าไผ่อ่านภาษา อ่าอันนี้ได้เนอะ ภาษาเวียดนามได้ก็อ่านเลยนะครับเนอะ นี่แหละครับพอแล้วโอ้นี่เนอะอ่านพอเนอะ คือพอนะครับนี่ งามแต่นี่นะ เมืองดานังนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งที่นักท่องเที่ยว ไปพอเดี๋ยวผมจะขึ้นไปพอดูถ้าพูดก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับนะตีใหญ่ เหมือนกันนะครับเนาะ นี่ก็มีพอ หินอ่อนแกะสลักนะครับ เปิ้นจื่อภาษานี่ของเปิ้นนะภาษา เวียดนามนะครับบ่ฮู้ว่า อ่านว่าจะได้ผมอ่านบ่จ้างเนอะว่าซื่อๆน่ะ ผู้ไทยยังบ่ซัดเลย โอกากำเมียงน่ะเนาะนะพอเนาะ โอ้ประวัติเปิ้นป้านี่ต้นอย่างงามเหรอนี่นะ นะครับเด้อถ้าไผมาแอมมาแอลได้เลยนะครับเด้อโอเค เดี๋ยวผมจะออกไปทางนอกก่อน เอาละมาอีกก่อนนะครับ
VinFast ปฏิ
อ่าเมืองดานังโอ้ ปุ่นนะครับเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงปุ่นนะครับเฮาพอหันกะ หัวโพมาถ้าเฮาไปเจียงไฮ้ก็หัน เจ้าแม่กวนอิมก็คือวัดห้วยปากกั้งเนี่ย นี่เปิ้นหันลงไปทางทะเลนะครับนะ สำหรับห้วยปากกั้งหันไปตัง ปุ่นนะครับ ตังเข้าตัวเมืองเจียงไฮ้นะนี่นะนี่ นี่เมืองดานังนะครับเด้อเจ้าแม่กวนอิม เอาละเดี๋ยวพอรถนักท่องเที่ยวกำลังจะมานะครับเด้อ สดสดสดเอาละครับมาอีกก่อนเด้อ เดี๋ยวผมจะไปแอลตรงไหนแห่หมูนี่นะเอามาอีกก่อนแล้วครับสวัสดีครับ